สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองคนเฮาอีกแล้วกับช่อง
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองคนเฮาอีกแล้ว น้องแฝด
บอม
อยู่
เอา <laughs> มื้อนี้บอมกับยูมาสิพาทุกคนมาแต่งกินอาหารค่ำนำกันเนาะเนื่องจากว่าอีพ่อกับอีแม่เพิ่นไปไสอยู่
เพิ่นไปน้ำสาดแล้วก็ได้อีหยังมาต้องมาบึ้งเนาะทุกคน ตอนนี้เราจะเฮ็ดอาหาร
ได้
กินยามค่ำแล้วก็ฝนกำลังจะมาที่โรงสารเนาะเริ่มฝนจะตกละ
แม่น แม่น เฮา สิเฮ็ดอาหารของป่า แม่นผลไม้ป่าเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ผลไม้ป่า
เดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งเนาะว่าแม่นหยังได้หลายๆทุกคนน้องอยู่กะ
แม่น
ไปหาสุดนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาอยู่ไสได้หลายขนาดทุกคนมีอีพ่อกับอีแม่ไปสองคน
แม่น
เฮาหาแต่เลิกเรียนมาแล้วก็มาเห็นเพิ่นเอาหน่อเว้ยบ่แม่นเลยเนาะ <laughs> จะเลยแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
อัน แต่กี้หั้นยามนี้บ่ทันมีก็เนาะหน่อเนาะคันมีก็บ่ทัน
มีแล้วมีน้อย
คันมีก็บ่ทันได้กิน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนอกกันเลยทุกคน ได้หลายบ่
นี่เนาะอันนี้จะเป็นหน่อของเฮานี่ ได้หลายขนาดนี้ทุกคน
ปลาสวน
เดี๋ยวน้องอยู่อ๋อเออเนาะ
ปลา หน่อนี่คือเยอะแท้ หน่อดินว่ะแม่
ป้า น้องบอมยัง
หน่อดินหน่อดิน
บ่เห็นเนาะน้องอยู่เห็นก่อนทุกคน น้องบอมยังบ่เห็น
ปลาหลายขนาดเลย
เดี๋ยว จะเซาะเอาอันกระดูกมาใส่ก่อน
เออแม่นเอากระด้งมาเซอ สิเอากระด้งมาเซอไหมปลาติดตัว มาสอบถามอีแม่ก่อนอีแม่ไปเอาสิเลย
เอาอยู่โรงเรียนนี่
สบายดีก่อนแม่เว้ย <laughs> ยังอยู่เราเอาอยู่โรงเรียนสบายดีก่อนแม่
สบายดีทุกทุกคนมื้อนี้นะก็ ช่วงโควิดได้ไปตลาดก็ยากละ แม่อำเลิกโรงเรียนตอน4 โมงเย็น แล้วพอกี้นำไปหาแม่อำแล้วก็เคยพากันไป
แม่
ซอกหน่อไม้
แม่ไปเอา
อยู่น้ำแคมน้ำสานแหละ
อยู่แคมน้ำซันไปเอาอยู่แถวโรงเรียนวะ
แถวเพิงโรงเรียนของแม่อำนี่
แม่มื้อหน้าเขาไปบอก
ฝนตกแล้ว
ป้าทุกคน
เราต้องรีบหา เราต้องทำอาหารค่ำกินก่อน
ตอนนี้ฟ้ากำลังครึมๆกำลังสิฝนตกเนาะเพราะว่าพายุกำลังเข้าอันที่ลาวเพิ่งไหม ครึมมาขนาดเลยพูนะ
มามามาต้อง
บ่แม่นว่าท้องฟ้าสวยแต่ท้องฟ้าครึม
แม่นอกข้าวนี่แม่สิเอ็ดมกไว้เอ็ดแกงแม่
เดี๋ยวมาเบิ่งลองดู ป้า
เอ็ดแกงทุกคนนี่
นี่แม่นนอข้าวเอ็ดแกง
เราจะเอ็ดแกงเออเอ็ดแกง อันนี้เอ็ดแกง นี่
อู้เอ็ดแกงสามหน่อพอกินแล้วนะ
ทำเนาะวะ นี่เนาะเอ็ดแกงแล้วเราจะ
สามหน่อ
อันนี้เราจะเผาเนาะทุกคนเราจะเผา
ข้าวเห็ดขัว
แล้วเราก็จะเอ็ดมก อันนี้นะ
ป้าออกหน่อยาวปะนี่พี่น่ะ
เนาะบ่มีพวกไปห้าวะ
เนาะ แต่ละปีฮอดเดือน6พุ่นยังบ่ได้กิน
เมื่อทางเทิงนี่
มันเด้อ
อู้ได้เฮ็ดสนุนแน่
มาเฮ็ดสมุนเฮ็ดสมุน
ไปที่ไปปอก
ปอกนี่ก่อนนะนี่ฝนยังบ่ตก
เอามาปอกนี่หน่อยนะฝนยังบ่ตก
ปอก
ปอกเลย
ปอกนี่ ปอกนอกอันนี้ก่อนบ่ ปอกนอกข้าว
แกงซ้ำนอกก็เลือกเฟือเลย
เนาะ
มันสิแซ่บ
แกงได้ละ
พ่อเป็นตากล้องพ่อ
แล้วกูจะไป
<laughs> อ้าว พ่อเป็นตากล้อง
ได้แม่ปอกนอกนี่ก็แม่นพอสิต้ม
เอ็ดแกะบ่ต้มแกงเลย
แกงเลยว่ะแม่ กู้แกงเลยคักเท
นอนดินไห้ก็นอนบงว่านพุ่นแหล้ว
โอกาสดีเนาะทุกคน มื้อนี้มีโชคมื้อนี้ไปหาหน่อได้
แม่น
ปกติเอาน้องแฝดไปจะบ่ได้
บ่คันส่วนเป็นตาขุดอันนั้นหนึ่งสองมาละผลบุเผาตกแม่ที่สองเอาแต่น้องขาวๆสิเด้
มันว่า
เออ
มีเอว่ะ
เออสูงเด้อมันออกแล้วนะ
นะ
ซุ่มเดิมมันออกแล้วมีเอ
โอ้จะว่าเป็นสีขาวเลยเนาะตอนนั้นน้องบอมไปกับอีอันไปกับแม่อำหันอันเด้ออันเฮาไปนั่งเอานอเนาะแม่เนาะเฮาไปขุดเฮาเราไปนั่งเอานอ
ท้ายวิดีโอเออจ้าสูงเด้อจ้า
เออถ่ายเถอะจ่าเบิ่งไหมโอ้ยน้ำลายกลืนเอื้อกๆเลยเนาะแฮงบ่ได้ออกไปสิเด้อช่วงโควิด
นี่บ่ อ่ะเอามาไหมเอามาท้ายก่อนนะ ท้าย
โอ้อีแม่กัดซีมก่อนละ
หวานหวานหวาน
พุ่นน่ะยืนกัดซีมมึงดูอยู่
โอ้ยกัดใจหน่อเขี้ยวบัดนี้
อ่า
ช่วยอีพอปอก
สวยอีพ่อสิเด้ออีแม่ก่อนนี่
ช่วยอีแม่ปอก
แม่บอกคือพอตัวบอกอยู่หุ่นพอตัวว่าบอกที่ไปอ้างอีแฟดคานบอก
โอ้ ว่ากะห้อง แล้วพ่อสมาเมื่อกี้
ได้คาดปอกกะบ่ ทุกคนมื้อนี้เฮ็ดคลิปกระดานหั่นเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ไปหานะแม่อันแม่อำ
แม่อำแม่อัน มื้อหน้าจะไปหานะแม่อำให้เบิ่งนะทุกคน
แม่อำแม่อำ
อ่ะก็จังว่าแม่อำก็จังว่า อัน
แม่อ้ำตัวนี้เก่งบ่
แม่ โอ้เก่งสุดยอดหาปลาก็ได้ลงน้ำลงนองใส่เบ็ดห้างมองอะไรได้ทุกอย่างแม่อำนี่เฮ็ดอันเดอเกือบเทอันเกือบว่าเฮ็ดได้ทุกอย่างเลย
ฮะ
อีแม่อีเขาก็ว่าเจ้ามั่นเลยแม่มั่นแท้มั่นว่ะ
จะยองนะเขาสิว่ายองแม่เท
เอากระเทอันนี้บ่ได้ยองแท้ใด
แล้วเขายองเด้ เขายองเด้
เข้ากูบุงย่อตัวเอง
แม่ไปนึ่งข้าวเขาว่า <laughs> ตายฮะ โอ้มึงยองกูบอกกูไปนึ่งข้าว ตอนนี้ก็ฟ้าห้องฝนสิตกอันทางนี้ก็ปุปอกนอยังบ่แล้ว
ที่เฮาปอกนอแล้วเฮาก็สิไปแกงนอเนาะทุกคนเดียวว่าบึ้งว่าน้องบอมกับน้องยูจะกินข้าวแรงมัน
สิเอ็ด
มาเขาเบื่อบ่
มา
มาวะเออเดี๋ยวเราสิเอ็ดอันแกงนอกกับหยังต้องรอติดตามนะทุกคน
โอ้แม่ไปเอาตรงไป
ไปเอาบ่ไปเฮาสิไปเอาตองมาให้เด้อต้องรอติดตามเด้อ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ซอยแล้วเอ้ยยังเนาะตอนนี้เราก็ปอกแล้วแล้วอีเมสิมาซอยเนาะนี่ อันนี้เราจะเอามาเอ็ดหมก ส่วนนี้เราจะเอ็ดแกงเนาะทุกคนนี่ ผู้ซอยและตอนนี้เนาะเรากำลังกังวลฟ้าฝนฟ้ากำลังครึ้มมาแห้งตอนนี้ คือสิตกหนักเพราะว่าตอนแรงนี่คือสิบ่ทันได้กินข้าวเพราะว่าเราเอ็ดเร่งปานเดอก็ยังคันคือสิไปกินข้าว น้องบอมก็ไปเอาเปลือกนอให้ตรงงัวอยู่พูน เฮ้ยเว้ยฝนฟ้าห้องแห้งขนาดทุกคนครึ้ม มื้อนี้คือสิแห้งฝนน่ะเนาะแม่เนาะ เมื่อวานนี้ยังบ่ครึ้มก็เมื่อวานนี้อยู่แล้วฝนมาเองมื้อนี้มันครึ้มได้ทุกคนครึ้มห้องแบบนี้ เดี๋ยวเราก็สิเร่งมือเนาะมาเบิ่งว่าเราจะทันได้กินข้าวอันแลงบ่เพราะว่าเราจะแกงหน่อกินข้าวแลงนี่ย้านฝนตกมาย้านบ่ทันสิทันได้กิน
เพราะว่าแผ่นแสงโซลาร์เซลล์กะ
แม่น
ฝนผ่าครึ้มล่ะมันบ่สาก
ฝนฟ้าจังซี่นะทุกคนมันสากคือสากอันแดดอยู่ตอนสวยแล้วคันว่ามันฝนตอนเรือมันไต่บ่ได้ทุกคนเฮือนน้องแพทย์น่ะบ่มีไฟฟ้าน่ะ
นะ
มีแต่แผ่นอันที่น้องอยู่อะเนาะมันเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์แบบนี้ทุกคนฝนแบบนี้มาเราจะไต้ไฟบ่ได้เลยตอนแรกนี่ย่านแม่นได้ไต้โคมกินเพราะว่ามันเป็นแผ่นน้อยทุกคน เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่าน้องยูจะได้กินข้าวแลงบ่ตอนนี้กังวลหลายทุกคน เดี๋ยวมาพ้อกันตอนที่น้องยูแกงแล้วเอ้ยยังบ่ได้แกงตอนที่น้องยูผมจะแกงเนาะน้องยูจะไปคั้นยานางแล้วก็ตำข้าวเบื่อทาเด้อทุกคน
นี่เนาะทุกคนผลของฝนตกเฮ้ยพ่ออย่าว่าทำแม่เฮ้ย อีพ่อว่าพาสิผ้าหัวเนาะใส่กองนี่บ่หัวพาสิผ้าบ่
อยู่ข้างนอกฝนตกแฮงเนาะทุกคน
เออพ่อ <laughs> นี่เนาะทุกคน
น้องอยู่ก็ต้องได้มามีข้าวอยู่ข้างใน
แม่นเพราะว่าเฮือนครัวของเฮาหัว ถ้ามีเงินนี่อยากเฮ็ดเฮือนครัวให้อีพ่ออีแม่เนาะเพราะว่า <laughs> บ่มีเงิน <laughs> ยาว เอ้ยเนาะ
พอกินยาทุกคนเดี๋ยวมาพ้อกันตอนแกงน่าจะเป็นคล้ายๆกับคำเนาะจึงสิว่าแกงน้อยทุกคนเดี๋ยวนี้
แม่น ติโต้ผลของ ฝนตกทุกคนน่ะ เปียกหมดเลย น้ำท่วมหมดเลยนี่ ป้าคุณนะ <laughs> จนเป็นน้ำพวกเลยฝนแห้งแห้งว่าทุกคน นะป้าจะมาฮอดมักเพือกเลย ป้าติโต้ ท่วมเยอะเลย ดีแต่บ่เข้าเหือนเนาะ ดีแต่ว่า อีพ่อปีนี้เพิ่น ได้เฮ็ดประตูอันนี้กับเฮ็ดประตู บานประตูอันปองเอี่ยมเนาะเพราะว่าแต่ละปีนี้จะบ่ได้เฮ็ดประตูบานปองเอี่ยมจะได้หอบเครื่องเข้ามาได้อยู่กลางกลางเฮือนพี่เลย บ่อนนอนของอีพ่อปีนี้ก็คือว่ายังคือว่าโอเคเนาะ <laughs> ปีกายจังสิเฮงว่าพากันมานอนอยู่กลางเคิงพี่จักว่าแม่นเป็นน้องอยู่กับฟักอันนี้แล้วเนาะได้เฮ็ดเมื่อกี้นี่น้องบอมฟักเนาะใกล้ใช่คลิปแล้วน้องอยู่เอ็ดเปียน
เราไปเด้อเฮ็ดไว้หานอเด้อ
ฝนตกแต่ตอนว่าหันค่ำตอนนี้ค่ำแล้วเนาะทุกคน
อีหยังดับ
โคมดับ
ไปทุกคนไปแกงหน่อนำกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาแกงหน่อแล้ว
ได้เวลากินข้าวแล้วบ่แม่นฮอด8 โมงแล้วว่ะ
ฝนแหงๆว่าเนาะสุดนี้มันแหง
บ่ฮอดดอกเนาะ ป้าฟ้าลมจนว่าเกือกขี้ดินอยู่เลยเออพัดลม
ขนาด
<laughs> ต้นไม้จนว่าทับขี้ดินอยู่เมื่อกี้ฟาดฟาดฟาด
กำลังโล่งได้พัดลมได้เกือบขี้ดินอยู่วะ
พระแท้พระว่าเมื่อกี้แห้งแห้ง
ฝนกระตกหับบึงหน้าเหือนของเราบ่เป็นจะเอาเลยเดี๋ยวเรากับสิแกงหน่อนะทุกคนอันนี้จะเป็นหน่อที่น้องยูเอาฝากแกที่น้องยูจะเอาไปเอ็ดหมกเนาะ
แม่น ตอนนี้เราก็เข้ามาเฮือนครัวแล้วเนาะทุกคน มืดใส่แต่โคม
ดูสภาพเรือนครัวเรา
ดูสภาพเฮือนครัวนู่นเนาะ เปียกเปื้อนไปหมดเลย ขนาดหวีเข้ายังได้ไปหวีอยู่เทิงพุ่นนะ ตอนนี้บ่มีไฟฟ้านะทุกคนแต่โคมไตเอา นี่คือสวยคือโคม อีแม่เฮ็ดหยังนี่
เอ็ดปลาแดกเสื้อแกงน้อง
เออใจประแดกว่ะ เอาบ่ต้มเลยแบบเนาะ
ต้มแล้วบ่
บ่แกงเลย
ต้มให้มันสุกแล้วจึงมาแกงเลย
<laughs> ส่วนน้องอยู่กับคันยานางอยู่เนาะ กำเฮาสิคันยานางใส่หยังได้อยู่นี่
เราจะใส่มุกนอแล้วก็แกงนอนะทุกคน ขี้มือน้องดูล้วนๆ <laughs> เพื่อเอ็ดเพื่อเอ็ดกันยังบ่ปานเท่าน้องอยู่นะน้องอยู่นี่ขี้มือล้วน
เค็ม เค็ม ล้างมือตี้ก่อนสิมาคัน
ๆล้างแล้วล้างบ่ดี
เออก็เดี๋ยวว่าบ่ล้างบ่บ่อยากกินก็มีโควิด <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตอนอัน ที่อีแม่เพิ่นปรุงหน่อมาเนาะว่าเดี๋ยวเฮาสิบ่ถ่ายหลายได้อทุกคน เพราะว่า
ตอนนี้ฟ้ากะเลื่อมอีกแบกกะเหลือน้อยอีกบ่มีอันสิซาก
แบก แม่น แม่น <laughs> ตอนนี้ให้น้องอยู่คันอันนี้แล้วให้อีแม่ต้มใจปลาแดกแล้วก็ให้อีแม่เฮ็ดแกงแล้วเนาะก็สิบ่มีหยังหลายแหละทุกคนก็คือแกงแต่ละเทื่อหั้นเนาะตอนนี้แม่อำกำลังสิเอาหน่อใส่เนาะ สิเฮ็ดแกงหน่อเราต้องต้มก่อนเด้อทุกคนต้มให้มันยุบให้มันอ่อนหน่อยนึงแล้วเราสิมาเอาเครื่องใส่ โอ้ส่งแซ่บขนาดเลย
นอนหวาน
เนาะหน่อขาวๆเลื่อมตา ตอนนี้แม่อ่ำก็ได้เอาปลาแดกกับ อันนี้แม่
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อใส่เลยว่ะ
เออ
ป้าสีหน้าของมันก็จะออกมาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเลื่อมตา
ยังบ่ทันแล้ว
ยังบ่ทันแล้วเนาะยังข้าวเบื่อ
น้ำเขาบ่ปงเลย
เฮา
ยังแป้ง
น้ำ
แม่นน้ำเราจะบ่ได้ทอกเลย
นัว ยังเกลือยังแป้งนัว
เฮาต้มบึดหนึ่งให้น้ำแห้งน้อยหนึ่งแล้วเราก็เอาปลาแดกกับอันนี้เพราะว่าหน่อมันเป็นหน่อหวาน
เกลือ
จะปุอันทอกน้ำชิมกับคือสิบ่แซ่บแม่นหน่อในดินเราขุดออกมาจาก
นอนในดิน
กินในคำตัว
ดินทุกคน น้องอยู่ก็ตำข้าวเบื่ออีกเนาะทุกคนตำข้าวเบื่ออัน แซ่บตาแล้วบ่เนาะ <laughs> ตำข้าวเบื่อสิเฮ็ดหมกหน่อ น้องอยู่เอาอ่ะหัวผักบัวใส่แด่แล้วก็แซ่บตา อย่าให้ได้ บ่พาบ่ยั่วได้ อันนี้คือเกลือกับแป้งนัวบ่แม่
เออ
เกลือแล้วก็แป้งนัว
ถ้ามันสุกแล้วแม่อำจะเอายะนางใส่
เนาะเอาภาษาเวียงอะนะมันสุกแล้วแม่อำจะเอายะนางใส่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนเอาใส่ยะนางเลยทุกคน
ตอนอายนางใส่
ตอนเอายะนางใส่
เอา
<laughs> นี่เนาะทุกคนสีหน้าของการเอ้ย <coughs> เอ้ยเนาะเมื่อกี้นี่ซีมมันนั่นละมันแหบคอเลย ป้อของเขาดังขนาด เดี๋ยวเราก็สิพากันเฮ็ดหมกหน่อก่อนเนาะแม่เนาะ ต้มหน่อก่อนเนาะต้มหน่อแล้วสิมาเฮ็ดหมกหน่อเดี๋ยวก่อนเราต้มหน่อปะไว้นี่นะเราสิไปกินข้าวก่อนเนาะสิมึงดูแม่ เราสิไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันอันตอนกินข้าวเด้อทุกคน ตอนนี้ให้แม่อำซีมมึงก่อน
น้องบอมซีมแซ่บโพด
<coughs> จนแหบคอ แซ่บบ่ เมื่อกี้นี่ซีมแซ่บแล้วเหรอ บ่อยากกินข้าว
เซาบ่ได้กินข้าวแลง
<laughs> บ่ได้กินข้าวสวย บ่มีอันจะกิน <laughs> แล้วเราจะไปกินข้าวนำกันเลยเนาะทุกคน ว้าว ทุกคน ตอนนี้เราก็มากินข้าวแล้วเนาะทุกคน นี่ เฮาก็สิมีอีแม่ อีพ่อ แล้วก็น้องบอมมากินข้าวแล้วมื้อนี้ มากินข้าวยามน้องยู
มาเด้อทุกคน กินข้าว อาหารของเฮาก็มีมื้อนี้ก็คือมีแจ่ว มี
อันนี้แจ่วมะเขือ แจ่วมะเผ็ด ปิ้งปลา
ปลาแห้ง อันนี้ปิ้งปลาแห้ง
มาซีม ซีม ซีม ให้แม่อามซีมก่อนเนาะทุกคน
อดเอาก่อน
ซีมแกงหน่อ เอาจ้ำแจ่วก่อนซ้ำ
สิซื้อซี้นให้กิน กินผักกินหมี่ก่อน
แซ่บ
นี่เนาะ ตอนนี้เฮาสิมาเริ่มกินข้าวนำกัน มาเด้อทุกคน กินข้าวนำเฮาเนาะ มีแกงหน่อไม้ แล้วก็
อันนี้คือแจ่วมะเขือ
แจ่วมะเขือน้องยูตำนะ ปิ้งปลาน้องยูปิ้ง
แจ่วกับน้องยูเฮ็ด
แม่นแหละ แกงหน่อแล้วแม่นอีแม่ แกงหน่อแล้วแม่นอีแม่ เดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มกินข้าวนำกันเนาะทุกคน มาเด้อกินข้าวนำน้องแฝดเนาะ ทุกคนกินข้าวนำน้องยูเนาะ น้องบอม เฮาสิกินแกงหน่อ อันนี้แกงหน่อที่อีแม่เพิ่นไปหาเอามื้อแลงหั้น จากสดๆ ฮ้อนๆ เลย เพิ่นไปขุดเอามาแล้วก็มาเลยเนาะทุกคน มันเป็นหน่อดิน คือสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นซื้อบวมจัน <laughs>
เป็นไร เป็นที่แก้ว
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บเลย บ่ได้กินโดนแล้ว แซ่บ
แซ่บ หวาน
บ่ได้กรอกน้ำเลยทุกคน ต้มเลย
เนาะ
แกงเลย ดมเลย ตอนนี้เราก็อาบน้ำ
แซ่บบ่
น้องยูก็ได้เปลี่ยนเสื้อมาแล้วทุกคน เพราะว่าเมื่อทุกคนก็อาบน้ำมาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี่ฝนตกแฮง เฮ็ดเวียกแล้วก็เปียกไปพร้อม
แบบบ่ปากเลย ยำๆ อย่างเดียว
หวานมันเนาะ แซ่บ
โอ้ คันฝนบ่ตกแม่เอาหลายกว่านี้ แม่เห็นฝนตกมาแต่พุ้น
นี่เพิ่นคือสิตกเนาะ
ยัง
ถ้าจะอันท่วม
ยังบ่
ลมพัดละ
มันจะเคลียร์เอาเนาะ ขาวๆ ก่อน
มันน่าไปเอา มันคือที่บ่มีคนไปหาเนาะ เวลาไปหามันไม่ได้
โอ้ กินคักขนาดนี้ มื้อนี้ก็ประมาณเฮากินข้าวนี่ก็ประมาณ 8 โมงเนาะทุกคน 8 โมงจับ
โมงจับ
กินข้าวนี่เนาะ แกงหน่อ
ช่วงนี้โควิดติดมือแล้วนะ
โอ้ย มีมันงัวอยู่ห้วย
ห้วยเฮาเนาะ
งัวเฮา เออ บ่แม่นห้วยเฮา งัวในสวนเฮาอะ
มันต้องงัว มัน
เออ
ก่อน
งัวต้องกินหญ้าว่ะ
น้ำมันหวานๆ เดี๋ยวปลาหวานๆ เลย
มันบอกเลยกับอ้ายเป็นกันเนาะ
เพิ่นแซดมายังทันได้ฟังก่อน
ฟ้าฮ้อง
ฟ้าฮ้องจะเป็นผู้ใด
ตกอีกบ่
ตกแน่นอน
บางคนเฮ็ดแกงหน่อก็เอาน้ำตาลใส่เนาะ
ดอกเขียดมันต้องลงกลางคืน ดึกๆ เอง
แล้วกลางคืนแม่ไปค้นเอาละ แม่ไปค้นเดี๋ยวคนเขาตื่นมาเดี๋ยวไปเก็บเขียดเอา
ยังบ่กินหน่อบ่
ยัง
ตักเอาอีกบ่ โอ้ เริ่มแห้งแล้ว
มันก็ตกนะ คันแม่เลิกเรียนแล้วไปหาบ่อนนี้หันมาถาม
เอาเลยบ่
แกงหน่อ
ตอนนี้ฟ้าฮ้องอีกแล้วทุกคน เพราะว่าย้านฝนจะตกอีก เพราะว่าตอนนี้
ว่าไง
ฟ้า อีบอที่พอของตำรวจย้าน
แม่ไปหาอยู่บ้านขัวหันเขาหมด
เขาเอาหมดอ่ะ
เอาหาเลย
แม่ไปหาอยู่บ่
อยู่มาแค่บ้านของหินเลย
เออ เออ เชื่อ อันบ่อนอันมีส่วนอันนึงก็ดี ไปไอ้ตัวอันพูดไม่ว่า ตัวติดอันน้ำห้วยมีบ่อนน้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เสิร์ฟมาอีกบัดหนึงแล้วเนาะทุกคน หมด แซ่บแฮง
อันนี้แม่ไปหานำเขาฮะ ไปหาอยู่ห้วยเนาะ หาบ่เป็น นั่งเอาเนาะ หาเป็นหน่อนึงเด้ หน่อใหญ่แท้ใหญ่ว่า ใหญ่กว่าของอีแม่อีก หน่อเดียว ดีใจแท้ว่ะ
เพียงเพียงเพียง ว้าว ทุกคน
อร่อย
แม่นเนาะ มื้อนี้เฮากินข้าวแฮ่ว่าเนาะน้องบอมเนาะ แม่น จนว่าหมด
จนว่าบ่เหลือเลยนะ จนบ่เหลือเลยนะ
จนว่าแกงหน่อของเฮาหมด หม้อก็หมดเนาะทุกคน
แม่น
แซ่บมื้อนี้ มื้อนี้น้องยูกินเพื่อทุกคนเลยเด้อ <laughs> อิ่มบ่
เฮาก็สิเมี้ยนพาข้าวแล้ว เฮาก็สิไปเฮ็ดหมกหน่อเนาะ แล้วก็เฮาสิบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เพราะว่าตอนนี้ฝนฟ้าฮ้องกำลัง ฟ้าฮ้องฝนกำลังสิตก <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิเมี้ยนพาข้าวแล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดหมกหน่อช่วยแม่อ่ำ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องบอมกับน้องยูเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แม่นหยังเพาะ ฟ้าเรื่องวะ สำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบาย